อันนี้เรียกว่าอาหลองจังมานะคะ เห็นมลังอะไร
อืม
เห็นไหมคะแม่
ยาดัวที่บ่
อันนี้ก็ใช้รากแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ตัวขอลอยอ่ะ
ตัวละร้อยของอาบุ
เออ
เอามาเทดื่มได้เลยนะคะ หาอยู่ขึ้นอย่าเลยมาเหอะ
ยกขึ้นมา
อร่อยทุกคน <laughs> ไปศึกษาแล้วก็จะมาถ่ายให้ทุกคนแบบละเอียดอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องอาบูซูลูสาวอาข่าค่ะ วันนี้นะคะมิวพาทุกคนมาหาสมุนไพรตามป่านะคะ สมุนไพรที่คุณปู่คุณย่าสมัยก่อนที่เขายังไม่รู้จักโรงพยาบาลนะคะ เขาก็หาสมุนไพรตามป่า ที่เขาสืบทอดกันมานะคะ แล้วก็แต่ว่ามิวยังไม่รู้แบบว่าเยอะขนาดนั้นนะคะ เรื่องสมุนไพรต้องถามคุณแม่เดี๋ยวมิวจะให้คุณแม่เป็นคนบอก แล้วก็มิวก็จะขูดนะคะ คุณแม่ก็ได้เรียนรู้จากคุณย่าอีกทีนึง แล้วก็คุณแม่ก็จะสอนมิวสิกนะคะว่ายาสมุนไพรอันนี้สามารถไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ กินเพื่ออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้มิวจะมาขูดให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไง แล้วส่วนไหนที่เราสามารถเอามา ต้มดื่ม แล้วก็ช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ เดี๋ยว มี วันนี้ที่คุณแม่กับมิวสิกได้เห็นนะคะ ก็มี4 ชนิด 4 ชนิดนี้เราต้องมาต้มรวมกันนะคะ แล้วก็เราต้องเอามาดื่ม แต่ว่า ยาสมุนไพรทุกอย่างอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นประโยชน์ แล้วเราต้องดื่มเยอะๆ ไม่ใช่นะคะ เราต้องรู้ว่า เราต้องดื่มปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่เป็นคนบอก แต่ตอนนี้นะคะมิวก็เจอแล้วใกล้ใกล้ถนนเลยนะคะ เมื่อวานคุณแม่มาหา <laughs> เดี๋ยววันนี้มิวก็จะลองขูดให้ทุกคนดู เดี๋ยวแม่ให้ดูใกล้ๆก่อน อันนี้เรียกว่าภาษามิวสิกนะคะ เรียกว่าอาหลองจ้งมานะคะอาหลองจ้งมามิวไม่แน่ใจว่าคนไทยเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดว่าFC กำลังดูอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกมิวสิกได้ว่าคนไทยเขาเรียกอะไรนะคะ เพราะว่ามิวก็ไม่รู้ แต่ว่าบ้านมิวสิกเรียกอาหลองจ้งมานะคะ อันนี้มิวต้องขูดแบบว่าเอารากออกมาเลยนะคะ เพราะว่า ต้นนี้ จะใช้ ในส่วนของรากนะคะ เดี๋ยวมิวขอลองขูด กูปอกยาขูดมาดิบ่
อืม ดูผู้ยังเหลือบนดูชี้
กูดูชิอามามามา
อืม เธอเดินเด่นเนี่ยดูแล้ว
เดี๋ยวมิวจะมาถ่ายตั้งแต่ มาเอาสมุนไพรแล้วก็เอาไปตากแห้ง เอาไปล้าง แล้วก็เอาไปต้มนะคะ จนดื่มเลยนะคะ ดูเลยอายุจี พูดถึงไง
ดู อืมดูชี้เออ
ดูเชี่ยแล้วเลย
เออ
会懂了吗？
เออเออเธอ
มาบีหัวใกล้ๆเลยบีหัวละสิหน่อยจ้ะ นี่นะคะ ทุกคนจะเป็นรากส่วนนี้นะคะ ที่เราจะไปใช้ต้มดื่มนะคะ ต้องขุด ลึกๆหน่อย
我剪了。嗯。
นี่นะคะ อันนี้เรียกว่าอาหลังจังมานะคะ อันนี้ส่วนรากนะคะที่เราจะไปใช้
特别剪了。
เดี๋ยวมิวจะขุด2ต้นนะคะ เพราะว่าต้นเดียวไม่น่าจะพอ ผมแรกคือไอ้จุดไหน
เออทำแล้ว
นี่นะคะ เอาพวกคือแต่เหมือนน้ำมาพักหือยังไงอ่ะคือมันจะหือยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้เราคือหือนะ
อ๋อ
ได้เจอเราดู
แล้วก็มี
อืม
อีกแบบนะคะ เดี๋ยวอะไรจะมา
อืม
ลูยาชีนะคะ ชื่อก็จะแปลกๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสมุนไพร อายุพวกพี่เขาหรอ มันก็ไม่ละคำสิ
ก็นั่นช่วยเจนนะเดิน
นี่นะคะ อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน มิวไม่แน่ใจว่าข้างล่างมันจะมีหรือเปล่า แต่ว่าต้องไปหาตามป่านะคะ
จะไม่ดูชี้จั่ว ดูชี้
อันนี้ก็ต้องใช้รากเหมือนกันค่ะ มือเอามาชิมะ
อย่าเลยอ่ะหรอ
เละเยอะนะ
ไม่ใช่ในแต่อีอ่ะนะ
เดี๋ยวอะไร
เออ
นี่นะคะ รากของมันนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เห็นมลังอะไร
อืม
เห็นไหมคะแม่
มอละไม่
นี่นะคะ มี2ต้นค่ะ เดี๋ยวมิวจะตัด อีกต้นหนึ่ง
เดือเพียง
อันนี้ดีดี
ทำไมได้เจีย
ถูกไหม
เออ แต่ก็น่าได้เจียละ เออ
คือบอกว่าอุ้ยบางเนาะ
เธอก็ยังเธอพออ้วน
โอ้คนอุ้ยอุ้ยอ่ะ
ดูน่ารักจริง
อ่ะบ่เดี๋ยวเลยนะหนู
เออ ไม่ใช่น่ะเด็กจ้ะ ทำเดินโดนนะงาจีดาวเนี่ย ทำเดินจ้ะนะดาว เออทำ
อันนี้ยังอ่ะบ่
เออแต่กันน่ะเด็กจ้ะ
เดือยังไง
ดาวเนี่ยเออ เออแต่กันน่ะพัดเด็กจ้ะ อืม
ได้แล้วนะคะทุกคน พอดีอันนี้ ต้นนี้มันเป็นอยู่ไปอยู่กับอีกต้นนึงอะค่ะมันก็เลยลากไปติดอยู่ตรงนู้นนะคะเอาออกไม่ได้เอาออกได้นิดเดียว แล้วก็เดี๋ยวไปขูด อีกชนิดหนึ่งนะคะ เนี่ย รอบนี้นี่ทุกอย่างที่ใช้ก็คือใช้รากหมดเลยนะคะ ต้นกล้วยเรียกคู่ว่าไงกะ
อืม
แต่ว่านี่เป็นต้นกล้วยป่านะคะ
อืม
เอามาก็ใกล้ๆได้ส่งเลย ดูใกล้ๆนะคะอันนี้เป็นต้นกล้วยป่านะคะ เดี๋ยวมิวจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังตอนที่มิวจะ เอาไปต้มแล้วก็เอาไปดื่มนะคะช่วงที่ดื่มมิวก็จะมาอธิบายให้ทุกคน ฟังว่าแต่ละชนิดนะคะ ช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายชนิดเลยนะคะเดี๋ยวมิวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกแต่ว่ารอบนี้เอาแบบว่า4ชนิดไปก่อนนะคะ
อืม ที่แต่ก็อย่าพยายามดูที่บอก
อันนี้ก็ใช้รากแบบนี้เหมือนกันนะคะ วันนี้ทุกอย่างใช้รากหมดเลยค่ะ เขาใช้อะไรบ้าง
อืม
นี่นะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคือเป็นหญ้าคา รากหญ้าคาก็เป็นประโยชน์นะคะ ทุกคน ช่วยในเรื่องของ นิ่วได้นะคะ
嗯
สี่ชนิดที่วันนี้มิวมาหาเนี่ย
嗯，
เราเอาไปล้างให้สะอาด เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปต้ม แล้วก็มาดื่ม ช่วยในเรื่องของนิ่วได้เลยค่ะ สมัยก่อ
要老过下，要老过。
นที่คุณปู่คุณย่าเขายังไม่รู้จักโรงพยาบาลเขาก็จะมาหาสมุนไพรตามป่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เขาก็จะเอาไป ต้มดื่ม
ดูชีแต่啊，就ดูชี了。
นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช้รากเหมือนกันนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นต้นของหญ้าคานะคะ ที่เอาไปทำเป็นหลังคาบ้านได้ ส่วนใบของมันก็ไปทำเป็นหลังคาบ้านได้ ส่วน รากก็ไปทำเป็นยาสมุนไพรได้นะคะ ตอนนี้มิวก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นสมุนไพรที่มิวกำลังจะมาล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเป็นสีแบบไหนนะคะ ตอนนี้ยังขี้ดินติดอยู่นะคะ มี4อย่างนะคะ ก็คือนี่เรียกว่าอาหลอนจ้งมานะคะ แล้วก็อาหลอนจ้งมาลูยาชิ แล้วก็ มีต้นกล้วยป่าค่ะ แต่ว่ามิวจะเอารากมาใช้นะคะ มาใช้เป็นสมุนไพร แล้วก็มีหญ้าคาที่คนบนดอยอะค่ะ เอาไปทำเป็น หลังคาใช่ไหม หลังคาบ้านค่ะ เขาก็ ในส่วนของใบเนี่ยใช้เป็นหลังคาบ้านได้นะคะ เอามาทำเป็นหญ้าคาเนาะ แต่ว่ารากเนี่ยเอามาใช้เป็นสมุนไพรได้นะคะ ทุกอย่างเป็นประโยชน์หมดเลยอะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าคือมิวอะ มาอยู่ที่บ้าน1 ปีเต็มแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปหาสมุนไพร รอบนี้ก็มิวก็สนใจสมุนไพรค่ะ ก็เลยชวนคุณแม่ไปหาสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเราล้างน้ำเสร็จแล้วเราต้องเอาไปตากใช่ไหมคะแม่ พอเอาไปตากให้แห้งแล้ว
Le ye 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 la ye la.
แล้วก็เอามาต้ม ดื่ม ยังมีสมุนไพรอีกหลายชนิดมากเลยนะคะ แต่ว่าคือต้องมีเวลาแล้วก็ต้องไปหาตามป่าด้วยค่ะ ช่วงที่มี เวลามิวกับคุณแม่ก็จะไปหาให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ช่วงที่มีผลไม้ป่ามิวก็จะมา ถ่ายให้ทุกคนดูด้วยค่ะ ว่า บนดอยบ้านมิวสิกเนี่ยมีผลไม้ป่าอะไรแปลกๆที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นนะคะมิวก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ แต่ว่าตอนนี้มิวสนใจสมุนไพรนะคะ เดือนเล็กจะยังไง
อืม
ก็จะรู้แต่ไง
เออ 不觉了不，来来来，都气得要กันฮะ
จริงๆบนดอยมีอะไรที่น่าค้นหาอีกเยอะเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะถ่ายให้ทุกคน ได้ชมกันนะคะ แต่ว่ามิวก็จะพยายามแบ่งเวลา ถ่ายไปเที่ยวตามป่าหาของป่ามาถ่ายให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากขึ้นมาเที่ยวบนดอยก็ทักเพจอาบูซูลูคอฟฟี่ได้นะคะ แล้วก็โทรมาล่วงหน้านะคะ ทุกคนเผื่อแบบว่ามิวสิกกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นราก ที่เพิ่งไปขุดมาเมื่อกี้นะคะ มิวก็ยังไม่เคยดื่มนะคะ แต่ว่าคุณแม่เคยดื่มแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันต้อง
คุณแม่เคยดื่มแล้วแต่ว่ามิวก็ยังไม่เคยดื่มนะคะ คุณแม่บอกว่าช่วยในเรื่องของนิ่ว ได้นะคะ สมัยก่อนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาก็หาตามป่าแบบนี้ค่ะ
ที่จะปลูกมาบ้าง
รักษาโรค ใกล้ๆแล้วส่งอาชิดา ใกล้ๆแม่
อืม มันยัง พอจีจีย
นี่นะคะ ทุกคนเมื่อกี้มิวล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาตากให้แห้งนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปทำการต้มดื่มนะคะ แต่ว่า พายเนี้ยค่ะ คุณแม่กับมิวสิกไปหาก่อนหน้านั้นมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิปเสียดายมากๆเลย น่าจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูด้วยว่าต้นเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรมันมีเยอะแยะมากๆค่ะ เดี๋ยวไว้มิวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ นี่ตอนนี้มิวถือสมุนไพรด้วย อันนี้เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะคะ อันนี้เรียกว่า อ้ำโยละแขะนะคะอ้ำโยละแขะเวลาเรามีแผลโดนมีดบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เลย
แล้วก็เอาอ้ำโยละแขะอันนี้นะคะขูดขูดขูดให้เป็นผง แล้วก็สามารถเอามาทาได้แผลก็จะหายไวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยาเจนะคะ
ยาเจ
อันนี้ก็สามารถต้มดื่มได้นะคะ อันนี้ก็คาราบาบานะคะ คือแต่ละอย่างมิวไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร แต่ว่ามิวขอไปศึกษาแล้วก็ไปดูก่อนว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่ายังไม่บอกว่าภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> แต่ว่าบ้านมิวสิกก็จะเรียกอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นคาราบาบานะคะ แล้วก็อันนี้เรียกว่าซีโกนะคะคาราบาบา แล้วก็อัมโยลาแขแล้วก็ยาเจนะคะ เดี๋ยวมิวจะเอา4อย่างเนี้ยค่ะ ไปต้มแล้วก็มาดื่ม แล้วก็ อันนี้2อย่างนี้ เราก็สามารถมาต้มได้ ไม่จำเป็นว่าต้องแบบว่า4อย่างนะคะ
ไม่จะ
ก็คือ2อย่างนี้เราสามารถเอามาต้มได้ หรือว่า2อย่างนี้
ที่ก็ต้องเคยใช่ไหม
เอามาต้มได้นะคะ คือสีนี่จะออกแดงๆใช่ไหมแม่ที่เราดื่มกันตอนหน้าหนาวอ่ะใช่ไหม ก็คุณแม่บอกว่าสมุนไพร2อย่างนี้นะคะคาราบาบากับ
เป็นไม่เดิน
ซีโกนะคะจะช่วยในเรื่องของ
เออไม่ตาละคือไหม
ทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบกินข้าวไม่อร่อย แบบร่างกายอ่อนแอรู้สึกแบบเพลียๆก็สามารถดื่มอันนี้แล้วก็ทำให้เราทานข้าวได้อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวมิวจะหยิบอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยเอาไปต้ม แล้วก็ มาลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ จริงๆสมุนไพรก็มันมีกลิ่นแล้วก็รสชาติความเป็นสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมิวขอ หยิบแม่ถ่ายใกล้ๆให้หน่อยค่ะ นี่นะคะทุกคน แต่ว่า ตอนที่มิวกับคุณแม่ไปเอาเนี่ยมิวไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ แต่ว่ายังมีอีกเดี๋ยววันที่มิวกับคุณแม่ไปถ่ายเดี๋ยวมิวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าต้นเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้มิวล้างเสร็จแล้วนะคะ ต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่จะเอาไปต้มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาดื่มนะคะ
那腾得起我了。
ก็จะเพชรเขาเรียก ต้มแบบนี้เลยนะคะทุกคน ที่มิวต้มอยู่ตอนนี้นะคะ ใส่แบบสี่แบบเลยนะคะ มีอัมโยลาแกคาราบาบายาเจ แล้วก็ชิวอนะคะ สำหรับใครที่ทานข้าวไม่อร่อยนะคะ ก็ถ้าดื่มอันนี้ปุ๊บจะรู้สึกว่ากินข้าวอร่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายแบบว่าไหลเลือดไหลเวียนดีนะคะ
多年对。
那去了多年了。
好有么安头，也无有事安的。
呀，不那俺就到俺就怎么啊？
คุณย่าบอกว่า
呀，妈妈还也不来。
คนที่เป็นแม่ลูกอ่อน ถ้าดื่มยานี้นะคะ จะดีมาก
是一见面是
เพราะว่า
有么啊？
เลือดตก เยอะใช่ไหมคะ
那不，
แล้วเราดื่มอันนี้เพื่อบำรุงเนี่ยจะดีมากๆเลยค่ะ
起来呀，嘎嘎都起来，起来呀，嘎嘎的来呀，妈到俺就怎么来？
เดี๋ยวมา รอดูสีแล้วก็รสชาติดูนะคะ เดี๋ยวมิวจะชิมให้ทุกคนดูค่ะ
呀，不那到俺就起来来呀，嘎嘎咪。
ยังไม่เคยกินนะคะ มิวก็ยังไม่เคยกินเลย แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่กินแค่ อัมยูละแขะแล้วก็คาราบาบานะคะ แต่ว่าพอผสมเป็น4อย่างก็ยังไม่เคยดื่มเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ นี่มิวก็ทำเป็น ติดสมุนไพรไว้แล้วก็เขียนชื่อไว้นะคะ เพราะว่ามิวอยากจะรู้ว่าสมุนไพรพวกนี้ชื่อภาษาไทยเรียกว่าอะไร แล้วก็มีประโยชน์อะไรนะคะ อยากจะทราบมากๆ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะ แต่ว่าจะพยายามหาให้ได้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าแย่นะคะ แย่แล้วก็ ซีนองนะคะ แล้วก็ยาเจะที่ต้มไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ซีกอด้วยเมื่อกี้ที่ต้มไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คาราบาบา เมื่อกี้เราใส่ คาราบาบาซีกอแล้วก็ยาเจนะคะ
没有了还。
แล้วก็อัมยูลาเกะ นี่นะคะ
嗯嗯。
สี่อย่างนี้นะคะ แต่ว่า
也。
แย่กับซีนอแล้วก็ยา
我也จะค่ะ
จากคานี่ยังไม่มีนะคะ ยังหาไม่เจอเดี๋ยวมิวกับคุณแม่จะไปหานะคะ แล้วก็ ขอมิวไปหา สรรพคุณที่ทางการแบบว่า ชื่อภาษาไทยด้วยขอไปหาก่อนนะคะ คือสมัยคุณปู่คุณย่าค่ะเขายังไม่รู้จักโรงพยาบาลนะคะเขาก็ไปหาสมุนไพรแบบนี้มารักษาแล้วก็หายจริงนะคะ คือ ช่วงที่เขา ยังเป็นวัยรุ่นเหมือนมิวสิกอะค่ะเขาแทบจะไม่เคยไปหาหมอไม่รู้จักเลยอะค่ะเขาก็จะหาสมุนไพรหากินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาโดนมีดบาดใช่ไหมคะก็จะใช้
没有了还。
อัมโยลาเกะ แบบว่าขูดขูดขูดให้เป็นผงนะคะให้เป็นผงแล้วก็มาทานเนี่ยดีมากๆเลยแบบว่าเลือดนี่หยุดไหลเลยนะคะแล้วก็แผลก็จะแห้งไวมากค่ะ บุราจริงอะ
อาจจะบีบื้อดวงพอนบีบื้อ
นี่นะคะตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะได้แล้วค่ะ
วีเทวังนี่บื้อโดลังอ่ะ
เดี๋ยวรอให้เดือดยาออกฤทธิ์ก่อนนะคะ
เราอยู่นี่เล่นดูเลย
จะออกเป็นสีแดงๆนะคะทุกคน
อาจื มาบิเทวังนี่ บื้อเผยลังอ่ะ
อันนี้ก็เป็นยาสมุนไพรที่ สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นคุณปู่คุณย่านะคะคุณย่าก็ยังอยู่ค่ะเวลามิวไม่เข้าใจหรือว่ามิวอยากถามอะไรก็ถามคุณย่า ว่านี้ แบบว่าช่วยในเรื่องของอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณย่าก็จะบอกแม่แม่ก็จะบอกมิวสิกนะคะเป็นทอดๆไป ได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมิวจะเทให้เดี๋ยวมิวจะเทแล้วก็ชิมให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวมิวชิมของมาค่ะเนาะ เห็นแล้วค่ะ นี่นะคะสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะสีแดงๆ คล้ายๆชาแดงเลยค่ะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ชาแดงนะคะนี่เป็นสมุนไพรนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมแบบเป็นสมุนไพรเลยค่ะ แล้วก็โทรศัพท์มา พอต้มได้สักพักหนึ่งนะคะทุกคนชะ สีออกฤทธิ์แล้วนะคะก็ แล้วก็ เอามาเทดื่มได้เลยนะคะถ้าเกิดว่ามีตัวกรองก็จะดีมากเลยนะคะ แล้วตัวเบลล่าเมียมา แบบว่าอับบอมีเนาะ คือมิวบอกว่าคือมันมี กลิ่นแบบ เป็นต้นไม้เพราะว่า ยาสมุนไพรอันเนี้ยค่ะจะเป็นแบบว่าเป็นต้นไม้แล้วก็ แม่ก็เอามาสับๆแล้วก็มาตากนะคะ น้ำอยู่ละเคเบลล่าเนี่ย นี่ให้ดูสีนะคะ มองอะไร
อืมอืม
<laughs> โอเคค่ะ มาอยู่ขึ้นอย่าเลยมาเหอะ
又去没看，
อร่อยทุกคน
还蛮比到了看喏。
<laughs> แบบว่าเป็นสมุนไพรนะคะเดี๋ยว อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แบบว่าดื่มง่ายมากนะคะ บางอย่างอ่ะจะแบบว่าขมหรือว่ากลิ่นแบบมันแรงก็มีนะคะ แต่ว่ารสชาติหรือว่ากลิ่นอันนี้คือแบบดีมาก มิวว่าทุกคนดื่มได้ คือมิวเป็นคนที่ไม่ชอบกินขม แต่ว่า อันเนี้ยไม่ขม แล้วก็กลิ่นของมันก็คือหอมแบบความเป็นสมุนไพรอะค่ะ มิวว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็ดื่มง่ายแน่ๆเลยนะคะ ก็ดีใจมากๆที่วันนี้มิวได้มีโอกาสไปหาสมุนไพรกับคุณแม่นะคะ เพราะว่าคือตั้งแต่ทำคลิปมาเลยยังไม่มีคลิปที่ทำเป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วมิวจะมาทำครั้งต่อๆไปก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นด้วย เพราะว่าตอนนี้มิวเริ่มมาสนใจเรื่องสมุนไพรแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคอะไรก็เยอะใช่ไหมคะ บางอย่างเราก็ สมุนไพรตามท้องถิ่นเราก็มีค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้ ว่าปริมาณเราต้องเอามาดื่มเท่าไหร่ยังไงเราก็ยังไม่ทราบ เดี๋ยวมิวขอเวลาไปศึกษา แล้วก็จะมาถ่ายให้ทุกคนแบบละเอียดอีกทีนึงนะคะ ก็ดีใจหอมอร่อยมากเลยแม่เห็นน้องมินโต้คนไหนเนี่ยให้คุณแม่ชิมนะคะ ตากล้องของเรา
对。 <laughs>
<laughs> โอ้โห อะไรเนี่ยมันกดโดนโดนจมกันล่ะ
หอม
ปกติเนี่
หอมสมุนไพร
ยคุณแม่ก็ต้มดื่มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่ชอบปวดท้อง แต่ว่ากิน
เนี่ยมันพอต้อง
ถ้าถามว่าเรื่องกินข้าวอร่อยไหมนี่ไม่ต้องถาม <laughs> กินข้าวอร่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะแบบบ่นปวดท้องนะคะ
我就在去了。
คุณแม่ก็จะเอาสมุนไพรแบบนี้มาต้มดื่มก็ดีขึ้น
你们谈的没吗？
เดี๋ยวนี้นี่ดีขึ้นนะคะ ดูหน้าใสวิ่งนะคะ แต่ว่าลูกสาวนี่ยังแพ้อยู่ <laughs> ก็อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณตากล้องมากๆนะคะสำหรับวันนี้เหนื่อยไหมคะคุณแม่
有什么？ไม่เหนื่อยค่ะ
สู้ๆสู้เหรอ
<laughs> สู้ๆได้สู้
เล่นจังเหรอ <laughs> ค่ะสู้ๆขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เป็นตากล้องให้มิวสิกเป็นแบบว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวเลยนะคะคนนี้ <laughs> แล้วก็เป็นช่างภาพของมิวสิกเลยนะคะ ส่วนตัวเลยเก่งมากๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาใช้โทรศัพท์แบบนี้แม่
อายุพักอายุมือนะ
เครียดหรือเปล่าตอนแรกที่ลูกใช้ให้ถ่ายรูปเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่เครียดแล้วตอนนี้คุณแม่เก่งมากเลยนะคะ
<laughs>
ตอนนี้รู้มุมแล้วว่าต้องถ่ายยังไงนะคะ มิวคือยังไม่ได้บอกเลยนะ หลังๆมานี้มิวไม่ค่อยได้บอกเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้นี่คือรู้แล้วว่ามุมนี้ยังไง แต่ว่าช่วงแรกๆนี่ถ่ายมิวหัวขาดตลอดเลยนะ <laughs> ต้องแก้ตลอดเลย แต่ว่าดีใจที่คุณแม่ก็เก่งขึ้น ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่อยู่ช่วยถ่ายให้มิวสิกตลอดเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมิวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของสมุนไพรที่แบบขอไปหาข้อมูลละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคน